ข้างสีชมพูอยู่
เออ
สีม่วง สีม่วงแห่งความน่ากลัวหนึ่ง
สี่ โอเค stand up แวนการ์ด
The Vanguard First Aid Celestial Penwell
Battle Riser คาเทนจัว ย่อจีซิต
แล้วจะเปลี่ยนสีทำไมวะเมื่อกี้
ก็มันไม่มีหนึ่งไง โหได้ควีนด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากับแฟมิลี่อีกแล้ว
อืม
อืม ก็วันนี้จะมาเล่นโนวาเจอกับ แองเจิลนะครับผมโนวาที่เติมของ My Turn นะนี่คือใบนี้เอง ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็น่าจะออกแล้วแหละเสียเสีย โอเค หาซื้อได้ในงานแข่งวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะซึ่งวันที่ถ่ายไปวันที่ยี่สิบสองนะครับยังมีงานแข่งอยู่นะแต่ว่าเราคงลงประมาณเย็นๆแล้วล่ะทุกคนคงแบบว่าไปไม่ทันเขาคงจะเก็บก่อน
อืม สั่งซื้อก็ได้ที่
สั่งซื้อก็ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าวันไหนก็พยายามติดตามเอานะครับผมเราก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะ
ขายของเก่งแต่เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคน
ครับ อืม อืมเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
แบงค์
ทิ้ง อ๋อ ไม่เป็นไร
บายออกไปใช่ไหมสองใบเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
เอาเอาไว้ที่เราเห็นกัน
มาจากนั้นไลท์ จัว ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจัว ไลท์อันเดอร์เลเซเทียล อี ซี ดี เอล ไลท์จัว อี ซี ดี เอล สล็อตแอคแท็ก
เออเข้าเลย
ไดเช็คคือคิติคอลทิกเกอร์
โอ้โห ชี้ ฟอนต์โอ้โห
เรียบร้อยไม่ต้องกลัวแล้ว
ตัวเล่นไปหมดแล้วไอ้ติ๊กเกอร์คงไม่ออกแล้วล่ะ
อ่า
ชึบ ไลท์แฮนด์พาวเวอร์ไลเซอร์คัสตอมสกิลเอาไปเทอร์เลเซอร์จากโซมาต่อแถวแถวหลัง
เฮ้ย
ทำได้เปล่าเรา
โกงเอาตัวเริ่มออกมานี่มันภาคเก่าชัดๆ
ลงของใหม่ครับ สกิลคนใหม่เขาบอกว่าเมื่อตีจะบวกสามพันตามเดมตีใครก็ได้ด้วย
เฮ้ยนี่มันได้ใหม่ลืมเก่านี่มา
อืมตัวเก่าออกไปแล้ว อ่ะจะตีแล้ว
เข้ามา
ตีบวกหกพันเนาะเป็นสิบห้า
อ่ะไอคนนี้ฮิตก็จะลุกอีก
ใช่
เมื่อกี้ทิกออกไปสองเม็ดคงไม่ติดกันหรอกมั้งอ่ะปล่อยก่อนปล่อยก่อน คีพลังแวน
โถย ตีเลยสิบห้าเจอเข้า
มิด
โอ้ เช็คเฮ้ย
เฮ้ย
ผ่านแล้ว
เฮ้ยไอคนนั้นมันใจเกเร
<laughs>
สแตนแอนด์ดรอคือ อ้าคู่แข่งเห็นแล้วเฮียจริง ไลท์ไวชัดเซเลเทียลลาเวล แบทเทิลดูโด
ตีใคร
ตีแวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มิดเปล่ามิดเปล่า
เดี๋ยวเพิ่งเห็นแฮมเพิ่งเห็นแดมแล้วกัน มีไปเลย
ไหลเช็คคืออู้ของดีผ่านละ
เทิร์น stand and draw
แองเจิลเฟเธอร์ผมยังไม่ได้เติมโปรโมเลยครับทุกคน
โปรโมมันมันยังไม่มีเลยนะ
ไม่ก็โปรโมไอตัวของไอเนี่ยไอตัวนางฟ้าโชว์ขาวอ่ะ
อ๋อแค่หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็เศร้าไป
โปรโมเก่าอ่ะแต่ยังไม่มีโอกาสได้จับจองเป็นเจ้าของ
อืม อืม ลง
ไอใจเกเรมาเร็ว
<laughs> นี่ผมบอกเลยว่าผมขอพูดตรงนี้ว่านี่คือร่างอวตาร
<laughs> skill มันทำอะไรได้เนี่ย
มันลุกบวกสามพันเป็น skill ง่ายๆลุกในลุกใน
อ๋อแต่กายา
stand phase ตอนเริ่มเกมก็ถือว่านับนะครับ เพราะว่ามันลุกบอกว่าลุก
อืมถ้าเราเป็นตัวตีหมื่นสองถ้าคอทิ้งไว้
ใช่ มาจะตีแล้ว
ถ้าไม่โดนทีมตรงข้ามหมันไส้ก่อนแล้วนะ <laughs> มันเบ่งกล้ามใส่แบบนี้เนี่ย
โอเคสิบเก้า
ตาย
van เอาไปเจอร่างอวตารของฉัน
โอ้โห โคตรเกลียดเข้าเลย
เฮ้ย คนนี้บวกสามพันตาม dam ไปอีกสิบห้า
โอ้โหสิบสี่ การ์ด
ตีเลยสิบแปด
เข้าเลย
เช็ค draw trigger ส่งพลังให้คนนี้
เอ้ยมั่นใจว่าจะลุกว่ะ
จั่วหนึ่ง เฮ้ย มีโอกาสได้ลุกอยู่
เจ็ดหนึ่งไว้ดิ
second check เกรดสาม skill van เขาบอกว่าเมื่อได้เจอเกรดสาม counter blast หนึ่ง เอ้ยได้เจอเกรดสามลุกเพื่อนก่อน จากนั้น counter blast หนึ่งจะเลือกคนนั้นอ่ะ บวกหมื่นคนที่ลุก นี
อืม่
แล้วคนนี้บอกว่าเมื่อลุกจะบวกอีกสามพันไง
สามพัน
มีประโยชน์
<laughs> นี่มัน skill เรียบง่าย
โอเค
damage check ไม่มี trigger
โจมตีต่อเลย สิบสอง ยี่สิบสอง สามสอง สี่สิบสองนี่ไงร่างอวตารของฉัน
เข้าเลย โอ้โหสี่ damage
จบ turn แล้ว
เข้า turn stand and draw เดี๋ยวผมให้ดูสาเหตุฮะทำไมถึงไม่กาด
เฮ้ย อยากดู อยากรู้อะ
สาเหตุที่การนี่นะ
เดี๋ยวรอดูในคลิปแล้วกัน
Ride Solidify Celestial Serakiel Imaginary Gift Protect ครับ Protect one
มันก็ต้องวันสิทูยังไม่มาเลย
โอเค call Celestial แนวหลังอามาที skill มาที soul blast หนึ่ง call การ์ดจาก damage zone หนึ่งใบ ลงช่อง rear guard circle จากนั้นเอาการ์ดบนสุดของกองการ์ดไปแปะในภาพความเอ้ย
เฮ้ย ใบนี้นะครับผมเพราะใบนี้ไม่โปะความนะ
แล้วก็ skill ของคนนี้มาดิคัสแองเจิลนำตัวเองไปใต้กองการ์ด จั่วการ์ดสองใบจากกองการ์ด อย่า นั่นไงมาแล้ว
ตัวอะไรอะให้กล้องดูหน่อย
โอ้โหผมสี่
ก็เห็น
dam แล้วเนี่ย แอดมินคงรู้อยู่แล้วจั่วอะไร
อยู่แน่เลย
แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือไปหนึ่งใบ
วู้ ทิ้ง
จากนั้น call call
เฮ้ยบวกสามพันแถวหน้าปะ
อยากได้ไฟตาย ใช่ เท่ากับบวกหกพัน
skill van นะครับผม
skill คลอนของ
แล้วก็ของ rear ด้วยรวมกัน
ใช่ ค่านี้ โห มือหนา เอา van ก็ได้ ได้เลย
เข้าเช็คมา
twin drive
เฮ้ย
คีคีพลัง
ฮิวโหฮิวไม่ได้ ได้พลัง van
ผมน่าจะไม่รอดจาก turn หน้าทุกคน น่าจะตายก่อน
พลัง van
เอาใจเกเรมา
เฮ้ยเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
พี จี ไม่ให้หรอก
ก็จะเอายี่สิบสาม
ยี่สิบสามมันเหรอ
โหตีแวนการ์ดเดียวตีเรียดีกว่าหยาบมาเยอะ
ยี่สิบเก้า
เอ้ย
เอ้ยสิบเก้า
มินแล้วมินแล้วมันยี่สิบสามเอง
เอ้ยอันนี้สิบเก้าเอง
อ๋อลืมลืมลืม
ยี่สิบสี่
โอเค
ไม่ให้หรอกร่างอวตารของฉันต้องอยู่
จบเธอแล้ว
ทุกคนงงว่าการทำอันนี้คืออย่าจริงจังเลยแต่อันนี้เราเล่นเล่นนะครับ คือผมห่วงมากตัวนี้อุ้ยไลท์ไปซี่จั่วได้
โอ้โหมันจะลุกกี่เวฟกันเนี่ย
Perfect Riser Gift Accel ถ้าเกิดไม่เห็นยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมไอ้ฝั่งนี้มันจะสะท้อนแสงนะครับ โอเคจะต่อแล้ว ข้อ High Power Laser Custom มาจะตีแล้ว
อ่าฮะ
เอ้ยคนนี้จะบวกสามพันด้วยเข้าเข้าเทิร์นเพราะว่าสแตน
อืม
ลืมลืมลืมมา ยี่สิบสองโจมตีใส่แวนการ์ด
โอ้ก็คงทำใจแล้วจะปล่อยเข้ามาทิกไปดิขี้พลังแวน
เอ้ย โถเอ้ย คนนี้ยังเข้าอยู่คนนี้จะบวกไปทั้งหมดมีสี่แดมอ่ะ
หมื่นสอง
ใช่ก็จะเป็นสองหมื่นหนึ่งอ้าว
อันนี้ยี่สิบสอง
ไม่ใช่อยู่ดีตีข้างก็ได้
โอ้เล่นข้างเจ๋งๆผมด้วยนะเนี่ยอ่ะอ่ะให้ให้ให้
โอเคสิบเก้าข้าง
ให้ให้ให้
แวนการ์ดโจมตีสิบแปด skill มาโจมตีคาร์บัสสองลูกเพื่อสองคนแถวหน้าลูกคนนี้กับใจเกเร
ใจเกเร
คนนี้บอกว่ามาลุกบวกอีกสามพัน
อืม
เป็นหก ร่างอวตารของฉันน่ะไม่มีวันตาย
แวนการ์ดเอาพีจีไป
ถ้ามีควีนนะในช่องเนี้ยได้เช็ค front trigger แถวหน้าบวกหมื่น
อุ้ย รุนแรง
เช็คเช็คเฮ้ยไม่ออก
คนนี้ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด สามเอ็ด
ใช่เข้าแล้วสามสิบเอ็ดโจมตี vanguard
สามสิบเจ็ด
เอ้ยอันนี้เป็นสิบห้ายี่สิบห้าแล้วก็ front สามสิบห้า van
สี่สิบสอง
โอ้โหรอดอีกเนี่ย
รอดได้ไงวะเนี่ย
เจอแล้วรอดพอ trigger ไงล่ะ
เอา turn stand and draw คือโอ้ โอ้ยผมต้องหาของเล่นแล้วทุกคนไม่งั้นผมตายก่อนแน่ ไรคิมสันอิมแพคเมตาตอนคืออิมซิโนนิกิฟโปรเทค สกิลเมื่อไรทับเกตเมื่อไรลงมาทับเกตสาม เดี๋ยวดูก่อนเอาใครดี เคาน์เตอร์บาร์สองใบ call การ์ดจาก damage zone ลงมา หนึ่งใบ จากนั้น unit นี้บวกห้าหมื่นห้า เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามไม่ใช่เบ่งกล้ามเบ่งไม่ได้ของเขากล้ามใหญ่กว่า
<laughs>
เข้า โรงโรงพยาบาลเคลื่อนที่ฟาเธอร์พาเลต
โอ้โหชิบหายแล้ว
กดไม่ได้ไม่มี skill ของคิมสันฮะเลือกการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบไปใต้กองการ์ด
อืม
ทำ damage check ใส่ตัวเอง
เช็คได้อะไร
เช็คโอ้ยไม่ออกทิก
ดีไม่ใช่เกียร์สามใบข้างล่างแพ้เลย
คอ ไว้ช็อตเซเลสเทียลลาคูเอลใน
โห
turn นี้มีการวน damage zone การมีลงจากบนมือ counter blast หนึ่ง call การ์ดจาก drop zone หนึ่งใบ ลง rear guard circle ใครดี มือกี่ใบฮะ
สามใบถ้วน
โอ้โห คอตรงนี้เลย
ถ้าเมื่อกี้ไม่ตกแดมมาโดนแน่ยับเลยอ่ะ
เข้าแวนเลย
เฮ้ยไม่กดเอเทเซนจินด้วยกดเอา
เดี๋ยวไว้ใช้ปิด turn หน้า ถ้าเกิดเผื่อรอดไงสิบเก้า สามสิบสี่ van
เข้าเลย
คีไปเดียวตาย
เข้ามาเลย
คีออกไปแล้วทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบ แล้วก็เมื่อกี้ก็กลับไปใต้ dam หนึ่งเป็นห้า โอกาสที่จะออกมีประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้ช่างแม่ง เช็คแล้ว twin draw อู้หวั่นใจส่งหาคนนี้จนหนึ่ง
หวานใจ <laughs> หวานใจมา
เป็น draw พี จี เพิ่งซื้อมา second อุ้ยไม่ออกเลยเอบ้า
ฮิวหน่อย โอ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ย ผมเห็นคนกดดันครับคุณหมอ <laughs> อู้ครั้งนี้ไปก่อน ครั้งนี้ไปทำเกมก่อนไปเร็วสิบหกเท่านั้น <laughs>
สิบเจ็ด
ข้างนี้สามสิบเป๊ะ
ตีนี่เหรอ
ตีแหวนดิ <laughs> ตีทำไม ขอสองหมื่น
อืม เซฟ
โอ้ยโอ้ไอตัวนี้ไม่ไปจริงด้วย
ไม่ยอมร่างอวตารของฉันน่ะ
จบเธอแล้วเฮ้ย เธอนี่ผมซวยแทนนั่นแหละ
Stand and draw จบลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉัน ไล่
เฮ้ย
Perfect Laser Give Accel
นี่มันพลัง
อืม
นั่นไงว่าแล้ว
ไล่แล้วก็ต้องเข้าโซ่ครับมันสวยกว่า <laughs> จากนั้นคอเออนี่มีห้า dam ครับ
เอ้ย
บวกไปเท่าไหร่เนี่ยสามห้าสิบห้าบวกหมื่นห้าเมื่อตีเอาดิ
แย่แล้ว
ลง Perfect Laser
เฮ้ย หมดมือ
จะตีแล้วไอ้คนนี้บวกสามพันด้วยเข้า turn ลืมเยอะ
นี่มันห้าเวฟนี่มา
ของมาอยู่ของมาอยู่ครับ ได้จากงานแข่ง มา
อืม
จะตีแล้ว
มา
ยี่สิบสองโจมตีใส่ vanguard
ไม่เลี้ยวด้วย
ร่างอวตารของฉัน
เข้ามาเลย เนี่ยคนนี้ตีอะไรได้ทิกทุกเม็ดอะโอ้ไม่ทิกเลย
ว้าวตอนนี้ตี เออบวกไปหมื่นห้าสองหมื่นสี่สามหมื่นสี่
แย่แล้วผม เพอร์เฟกต์การ์ด
เฮ้ย อืม เอาหวานใจมากาดงั้นเหรอ
ใช่ น่ารัก
ในการโจมตีสิบแปดเท่านั้น skill มันโจมตีคาร์บาสองลุกเพื่อนสองคนในแถวหน้า วันนี้มาลุกบวกอีกสามพันเป็นหก
อืมแม่งเป็น stack ซะด้วย แวนการ์ดเท่าไหร่เอ่ย
สิบแปดเท่านั้นเบาๆ
ยี่สิบสองไปเดียวเข้า
เอาละ เฮ้ย วัดได้กันเหรอ เช็ค เกียร์สอง เช็ค heal trigger
วาย
ส่งผลทั้งหมดให้ vanguard heal หนึ่ง dam
หิวกลับไปไม่ใช่อายจบแล้ว
เออ คลิปก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป battle ระหว่างโนวากับ แองเจิลโนวาเติมของใหม่นี่คือใบนี้นะครับผมไม่ใช่ใบนี้นะใบนี้ได้งานแข่งนะเป็น promo เฉยอันนี้มาจาก My Turn นะครับใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่น clan เนี้ยแนะนำว่าถ้าเกิดจะเน้นแข่งนะไม่แนะนำไม่เล่น
ยังไม่เก่ง
<laughs> เพราะมันยังไม่เก่งแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบว่าหนุกๆขำๆก็เอามาเล่นได้สนุกมากนะครับผมแต่มือจะน้อยแค่นั้นเองโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย